สวัสดีค่ะ วันนี้น้องคนไทยนะคะ น้องคนไทยน้องหน่องที่ทำงานอยู่โรงงานญี่ปุ่นนะคะ มีเวลาที่ติ๋มทำอาหารไทยให้น้องไปกินที่ทำงานนะคะ ไปกินที่ทำงานแล้วก็น้องก็จะแบ่งกับข้าวอะค่ะ แบ่งกับข้าวอาหารไทยอะนะคะ ให้คนญี่ปุ่น ให้คนฟิลิปปินส์ชิม ให้ป้าป้าชิมอะค่ะ ว่าอาหารไทยรสชาติเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็คนฟิลิปปินส์เขาก็เลยติดใจรสชาติอาหารไทยค่ะ จริงๆแล้วคนฟิลิปปินส์เขาก็สั่งคนญี่ปุ่นเขาก็สั่งให้ติ๋มทำอาหารไทย บ่อยนะคะ แต่ว่า ติ๋มก็ทำได้ไม่เยอะค่ะ เพราะว่าร่างกายติ๋มจะยืนนานไม่ได้อะค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นนิดๆหน่อยๆก็พอทำได้อยู่ วันนี้ก็เลยฟิลิปปินส์เขาก็ ให้ขอทำฉู่ฉี่ปลาทูให้อะค่ะ ก็พอดีเป็นรายได้นิดๆหน่อยๆค่ะ เพราะติ๋มไม่ได้ทำงานนะเนาะ ก็เป็นรายได้ของเรานิดๆหน่อยๆพอได้เก็บ ก็เลยทำฉู่ฉี่ให้เขา เดี๋ยวน้องจะแวะมาเอาอะค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ กินหมูกระทะกันอีกนิดๆหน่อยๆ ปาร์ตี้กันนิดหน่อยนะคะ ไม่เยอะวันนี้น้องแนนก็ไม่ได้มา ก็น้องเขาจะแวะมาเอาฉู่ฉี่ปลาทูก็เลยว่าเดี๋ยวทำหมูกระทะให้กินแล้วกันนะ เดี๋ยวติ๋มตักใส่กล่องไว้แล้วพอเวลาพักเที่ยงเขาก็จะไปแบ่งกันเองนะคะ แบ่งกินกันเองนะคะ แล้วก็ติ๋มก็จะใส่กล่องไว้แบบนี้ค่ะ ใส่กล่องอย่างนี้เอาไว้เลย แล้วเดี๋ยวพอพักเที่ยง พอน้องเขาพักเที่ยง พนักงานพักเที่ยงเขาก็จะ ตักแบ่งกัน กินเองนะคะ โอ้พ่อใหญ่กลับมาพอดีเลยได้กินหมูกระทะมื้อเที่ยง อันนี้ช่วงนี้เป็นผักป่าออกนะคะ เป็นผักป่าออกแกก็เลยพอดีไม่ได้ไปทำงาน โอคุโรสมาเดชิตา ไปเก็บผักป่า นี่นะคะ เป็นผักป่าแกจะไปเก็บกับเพื่อนแกนะคะพ่อใหญ่แกจะไปเก็บกับเพื่อนแกก็ได้นันนี่ยใส่
うど、うるい、塩で。
นี่ก็ได้มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ได้มาเยอะอยู่นะคะเนี่ย อันนี้มาดูผักป่าที่พ่อใหญ่เก็บมานะคะ ติ๋มไม่ค่อยรู้นะคะ เรื่องผักป่าค่ะ แกจะไปเก็บตามฤดูกาลบนเขาทุกปีกับเพื่อนนะคะ อันนี้เขาเรียกผักอะไรก็ไม่รู้ เป็นก้านแข็งๆเรียกผักอะไรก็ไม่รู้ค่ะ แล้วเนี่ย ก็เรียกอะไรก็ไม่รู้ รู้แต่อันนี้อันเดียวค่ะว่าลาบิ รู้แต่อันนี้อันเดียวแล้วก็กินไม่เป็น こんにちは
こんにちは。
こんにちはおじいちゃんยัง
こんにちは。
ฮะ
こんにちは。
สบายดีวะสบายดี
สบายดียัง
สบาย
สบายดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยัง
สบายดีโซโซโซ
อืม
สบายดีนะ
ส่งเขาเท่าไหร่แม่แปะเห็นปะเห็นราคา
ใช่วันนี้โชคดีได้กินทุเรียน
วันนี้น้องสั่งทุเรียนมา
สั่งที่ไหน
เขา เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่พูดผิด อะไรนะน้อง
เพื่อนส่งมาให้จาก
เพื่อนส่งมาให้จากไหนนะ
นาโกย่า
นาโกย่าค่ะ ทุเรียนมิตรภาพต่างแดน นาโกย่าใช่ไหม ส่งมาจากนาโกย่า นาโกย่าค่ะ นะคะ ว้าวน้อง เจ้าต้องได้มาปอกเองแน่เลย
หอม หอมหรือเหม็น
น้อง
ถึงมาก
น้องน้องน้อง
ล่ะ
เย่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 
โอ้โหลูกเบลอเลยอะ
ชื่นใจ
ข้างในน่าจะเหลืองมาก แม่ข้างในน่าจะเหลืองมากแบบ
เจ้านายมาเจ้านาย บอกนี่เลย
แม่ตัดคลิปไปสิ
ฮะ
แม่ถ่ายคลิปอยู่
นี่อะไรอ่ะ นี่คืออะไรส่ง รู้จักกันกับน้องนะคะจะส่งของมาให้กิน โอ้ยอันนี้มีนี่ด้วยน้องมีเสาวรสด้วย กล้วยกรอบแก้วไส้เสาวรส นี่ กล้วยกรอบแก้วเสาวรสค่ะ กล้วยกรอบแก้วเสาวรส รถเขามาส่งของเขาคงว่า โอ้โห ส่งแบบกลิ่นแบบหึงเลยแช่แบบแช่แข็งมา
กินมาเลยแม่
ไม่ต้องจ่ายเขาเสียนี่ให้เราเลย
ค่าส่งเท่าไหร่หรอ
ค่าส่งเหรอ ไม่มีราคานะ ไม่มีราคาส่ง
ค่าส่งระบุไม่ส่งแล้ว
ไม่เห็นเขียนค่าส่ง อ๋อ เวลาไปส่งที่รถที่บริเขาไปส่งที่บริษัทเลยนะเนี่ย เนี่ย
แม่ มันจีหอมหรือปวดหักบุบน
โอ้โหไม่ค่อยกิน
ใช่ ถ้ากินก็ไม่ถึงงีมนะพี่น้อง
ยอดเลย
ใจมันเห็นก็ล่วงออกมาเลยอ่ะทำไมพี่น้องบอกง่ายจังเลย
ไว้นิ่ม
แม่ดูซิถ่ายรูปซิ
ส่งแบบเย็นมา
เดี๋ยว เดี๋ยว
เออ
เนี่ยค่ะ หอมอร่อย อุ้ยหอมอร่อยเลย ส่งมาค่ะ
ให้โบสิหาด
ไอโบได้กินเหมือนกันเลยวะ
เหนื่อย
เมื่อย
เขาส่งแบบเย็นมาเย็นเจี๊ยบเลย
เอออ่ะเดี๋ยวให้น้องมันถ่ายรูปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวไอเดียบัตรอันเขาปวก
นะ
จังยากเนี่ย
อืม ว้ายหน่องเอ้ยข้าวเหนียวทุเรียนเลยอะหน่อง
มันสุกโพดแล้วบ่แม่
โอ้โห มืออาชีพจริงๆเลย
จะไปขายทุเรียนช่วยอัน
เออน่าไปขายทุเรียน
พี่อะไร
ผ่า
พี่อะไร
ผ่าแบบเนี้ย
โอ้โห เออะไรนะสักเหรอ โอ้โห
ขายทุเรียนช่วยเขาพอดีเลยกลับไปเนี่ย
<laughs> ไปเป็นแม่ค้าทุเรียนเลยเธอ
เออ
โอ้โห
บอ
นะ
ขอบคุณนะคะ ของฝากจากนางโงย่าใช่ไหม
อืม
นางโงย่า มิตรภาพต่างแดนค่ะ ได้ทุเรียน
พี่น้อง
โอ้โห
หาเจ๊ง
<laughs> ไม่แตกหรอกกินไป นานๆได้กินนะแก
ของแพงนะเนาะ
ไอโบ อืม
อืม อยู่หรอก
อ๋อ
โอ้โห แบบแช่แข็งเลย
แม่ของแม่มันแข็งไหม
อืม
อันนี้มันเหลว
เนี่ยพวกเนี้ยกินได้นะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย พวกที่เขาทำน้ำทุเรียนเขาจะขูดตรงเนี้ย
อืม เห็นเขาเอาไอ้นี่ เห็นน้องช่องนึงเขาเอาไปทำอะไรผัด เอาเปลือกทุเรียนอะไปผัด
หืม
จริง เขาทำเป็นผัดอะไรอะโขกพริกอะผัดกะเพราอะเปลือกมั้ง เนี่ย เปลือกทุเรียนอะ
น้ำหอมเลยปะ
เรื่องไอ้โบนี่ไม่เหมาะ
โอ้อันนี้มันเละมันนิ่มแล้ว
อือหือ
โอ้ยน้องผ่ายังไงอะ
ถุงมือออก
ตอนเล็กๆเคยย่าง
เห็นในช่องอะไรก็ไม่รู้เห็นเขาทำอยู่
เดินเห็นก็ทำหน้าอย่างนั้นแหละ
ไป
うん。
อะ
ฉลองเนื่องในโอกาส
อืม ไม่มาเอานี่ไง ก็เอาชูชีปลาทูไงก็เลยทำหมูกระทะให้กิน
うん。
ไอ้คำไปพะไง
บาย
バイバイ。うん。
ลามิตรา
วันนี้มีรายได้ในการทำชูชีปลาทู
うん、面白いね。自分面白い。
เดี๋ยวจะแนะนำตัวนะคะ
แนะนำตัว
แนะนำให้รู้จักนะคะ ที่มี FC ถามถึงว่า น้องๆอ่ะน่ารักกันทุกคนเลยช่วยเหลือกัน ก็ที่มีนะก็มี หน่องนะคะ ที่เป็นคนขับรถ ที่ทำงานอยู่บริษัท ของญี่ปุ่นนะคะ ที่ถึงจะทำอาหารไทย ให้ตลอดเลยนะคะ แล้ววันนี้ก็เลยสั่งชูชีก็เลย ทำหมูกระทะเลี้ยง แล้วก็มีน้องโบ
สวัสดีค่ะ
うん。
คนลาวนะคะ อยู่เมืองลาวค่ะ ที่ FC ถามนะคะน้องเขาทำ YouTube ไหมตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักก็ติ๋มว่าจะให้ทำ YouTube อยู่
こっちもしいけど。
เพราะว่า สามีน้องอะนะเขาทำนาทำสวนแล้วก็ปลูกผักอะไรหลายๆอย่างอะค่ะ อนาคตข้างหน้าก็คงคิดว่าคงจะลองฝึกให้ทำ
ว่าฮิโรกิแนะนำตัวสิลูก
YouTube ดูค่ะฮีโร่กิกุงแนะนำตัวหน่อยสิลูก ผมชื่อฮีโร่กิกุงสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับก่อน
อ้าวไม่ใช่โทรศัพท์ไม่ใช่สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ยายติ๋มยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ FC ยายติ๋มมีฮีโร่กิคุงนะคะอยู่ที่นี่แล้วก็มีอากิโอ สองคนค่ะเด็กสองคนที่แบบ ไปมาหาสู่อะค่ะก็พอให้หายเหงา หายเหงาได้
うん。面白い。面白い。
สนุกใหญ่
ภาษาญี่ปุ่นนะ
สนุกใหญ่เลย
หมูหมักอร่อยเนาะ
คุยกับพี่สองคนเดียวมั้ง
絶対。
สนุกใหญ่เลย ฮีโร่กิกุง
うん。
ฮีโร่กิกุง ฮีโร่กิกุง
อ้าวไม่สนพระแล้ว
อ้าว ไม่สนแล้ว
うん。
เอาอีกแล้ว
โทรศัพท์นักธุรกิจใหญ่
อืมนักธุรกิจ
うん。
โตซังเหรอ
เออ
โตซังเรียนว่า
うん。うん。
โมชิโมชิ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือถาวรี
ฮีโร่กิทำอะไรอ่ะ
8 ชามที่
อะไรเหรออะไร8 ชาม
ชามละ6 บาท ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยว
อ๋อสมัยนั้น5 บาทเองก๋วยเตี๋ยวเรือ
6 บาท
5 บาท
ถาวรี
เสาวรี5 บาท
หนูกิน6 บาทอะ
เอ้าเจ้าตอนน่ะแม่ตอนนั้นน่ะรุ่นแม่เด้
ยังไงก็ไม่ต้องไปนะ
เนี่ยดูเนื้อ
面白いね。
เนื้อญี่ปุ่น
กลัวไม่ติดเพื่อนกลัว
ใครเหรอ
うん。
บอกไม่มา บอกเมียว่า
อิจิโงโจได อิจิโงโจได
อีจิงหัวเจอได้อีจิงหัวเจอได้
อิจิโงโจได อิจิโงอาริกาโต ถูกครับ
ริงปอง
ค่าชูชีปลาทูโอ้ทำไมให้เยอะจังเลยตั้ง3
30,000
ใบเนี่ย
30,000 เยน
ป้าด
ค่าซิมกับค่าทำ
ในค่าอาหารค่าชูชีนะคะรอบเนี้ย อาริงาโตะ ถูละ
อิ่มแล้วจะกลับ
<laughs> อิ่มแล้วก็จะกลับกันแล้ว ก็ทีนี้ไงก็ขอบคุณทุกๆคนนะขอบคุณ FC ด้วยค่ะพยาย
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ